สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตอนต้นมะละกอกัน อันนี้ต้นมะละกอมันจะเป็นต้นมะละกอตัวผู้นะครับ จะทำไงให้ต้นตัวผู้มีดอก โดยการแกล้งมันนะครับ นี่เราจะตอนมัน พอเรามะละกอเขาคิดว่าเขาจะตาย มีสองวิธีครับที่ผมทำไว้ก็คือ ใช้ตะปูเลยตอกโคนต้น ขึ้นมาสักหนึ่งฟุตจากพื้น แกล้งเขา เนี่ยครับ ตอกทะลุเลย แล้วก็วิธีที่สองก็คือตอน ตอนให้เขาต้นเตี้ยนี่เขาสูงเกินนะครับ นี่ ติดลูกแล้วครับ จากมะละกอตัวผู้ วิธีวิธีการตอนนะครับ วิธีการตอน แล้วก็ ระหว่างกลางโคนต้นกลางต้นนะครับ แล้วก็ ผ่าบากนะครับ บากครึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็นแนวเฉียง เสร็จแล้วเราก็อ้าเขาขึ้นจากรอยแผลนะครับ อ้าเขาขึ้นแล้วเราก็เอาไม้เนื้อแข็งเสียบ ไม่ให้แผลเขาติดกัน ก็ประมาณนี้ครับ ให้มันแยกๆ เสร็จแล้วรากเขาก็จะออก ตรงปลาย ตรงปลายที่เราบั้งนะครับ บากไว้ รากเขาจะออกช่วงนี้ ช่วงที่รอยแผลเขาบาก แล้วตรงนี้แล้วก็ บาก ตัดน้ำเลี้ยงเขานะครับ เพื่อให้รากเขาออก พอมะละกอเขากลัว กลัวเขาต้นเขาจะตาย เขาก็จะเร่งออกราก นี้เราก็จะได้มะละกอสองต้น โอเค สำหรับเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ใครมีต้นมะละกอตัวผู้ คิดว่าไม่ออกออกลูกนะครับ สามารถทำให้เขาออกลูกได้ครับ นี่เห็นผลแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวมาแนะนำกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ